ทุกคนมื้อนี้อ้อยสิพามาแต่งต้นคริสต์มาสเด้อมื้อนี้นี่ก็ของที่เฮามีมาเนาะอันนี้คืออ้อยสั่งทางอินเทอร์เน็ตพี่น้องก็จะมีลูกบอล ลูกบอลแล้วก็ก็ให้ไอ้นี่มาอันนี้โบอ้อยซื้อมาใส่เองติมื้อธีมปีนี้จะเป็นแบบว่าสีขาวแต่ว่าปีที่แล้วอ้อยก็บ่ได้แต่งดอก เนาะอันนี้ก็สิมีอุปกรณ์ที่เราจะใส่แต่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเค ต้นคริสต์มาสของเฮาสีขาวด้วยปีนี้แบบว่าจุนพูน ก่อนอื่นกะ ก่อนอื่นก็คืออ้อยจะต้องเอาพวกสายอันนี้เนาะห้อยห้อยแนวประดับซะก่อนเนาะ จั่งค่อยสิมาเริ่มแต่งกันเนาะบัดทีนี้ เอาละจ้าบัดทีนี้เฮาก็มาเริ่มแต่งต้นคริสต์มาสกันเลยเนาะกะอ้อยกะปีนี้ก็คือว่าเฮ็ดแบบว่าเออเฮ็ดแบบแต่งเต็มที่เนาะเพราะว่าปกติน่ะคืออ้อยจะบ่ได้ แต่งเทศกาลคริสต์มาสปานใดเนาะเพราะว่าก็คือหนึ่งอ้อยก็บ่มีเวลาแล้วก็สองก็คือว่ามันยุ่งยากพี่น้องบัดนี้ ปีนี้น่ะคือแบบเออเฮาก็บ่ได้ไปไสไงเฮาก็แบบว่าเออฉลองอยู่บ้านก็เลยแบบ เออปีนี้มีเวลาหลายเพราะว่ามันก็ช่วงโควิดพร้อมแม่นบ่ล่ะก็เลยแบบเอออยากให้บ้านรู้สึกว่ามีความแบบเป็นเทศกาลเบิ่งอบอุ่นเบิ่งแบบว่า อินไปกับเทศกาลคริสต์มาสแหน่ก็เลยแบบเออเริ่มจัดเริ่มแต่งเนาะก็ปีนี้ก็แบบว่าจัดเต็มนิดนึงเนาะอ่ะไปเบิ่งกันเลยจ้าไปแต่งต้นคริสต์มาสนำกันเลยเนาะ แล้วก็ปีนี้เนาะอ้อยก็สิได้ต้นคริสต์มาสมาในธีมแบบว่าต้นขาวๆเนาะเพราะว่าปกติน่ะก็คือแบบว่าเราก็จะเห็นแบบส่วนมากคนก็สิมักแบบว่าแต่งสีเขียวเนาะแต่ว่าอ้อยอะอยากได้มันเป็นแบบว่าความแบบมีสีสันจักหน่อยแล้วก็เออเบิ่งมันแบบว่าเออสบายหูสบายตาจั่งซี้นะอ้อยก็แบบว่าเป็นคนมักสีขาวๆครีมๆออกสีมินิมอลจักหน่อยจั่งซี้นะก็เลยแบบเออปีนี้ลองเอาแบบว่าสีขาวเนาะเพราะว่ามันก็แอปได้หลายอย่าง แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่อ้อยสั่งมาอ้อยสั่งมาจากเว็บ Amazon เนาะก็อันนี้ก็คือบ่แพงพี่น้องก็ว่าคือได้แบบว่าเครื่องตกแต่งอิหยังมาครบครบเลยเนาะสั่งมาในราคายี่สิบเก้ายูโรเนาะก็คันอยากรู้ราคาก็พากันบวกลบเอาเด้อเพราะว่าอันนี้ก็อ้อยก็บ่แน่ใจว่ามัน คิดเป็นเงินไทยนี่มันสิประมาณเท่าใดแต่ว่าบ่แพงเนาะบ่ถึงพันเนาะพี่น้องเออนั่นล่ะก็อ้อยก็แต่งปีนี้ก็แบบว่าเอาจัดเต็มจักหน่อยหนึ่งก็หลากสีสัน อ่าที่นี่ก็เฮาก็สิแต่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะตอนที่อ้อยแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเอาขอแต่งต้นคริสต์มาสให้เรียบร้อยก่อนเนาะโอเคไปเบิ่งกันเลยจ้าตอนเสร็จแล้วเนาะ จ้า อันนี้ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของห้องกินข้าวเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็คืออ้อยก็เอาของปีเก่าๆมาแต่งพร้อมเนาะมา adapt adapt ใส่กันเนาะมันก็เออก็ดูแบบว่าเป็นเออน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเบิ่งแล้วก็อบอุ่นเนาะเวลากินข้าวเราก็นั่งมองไปเนาะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของทางขึ้นบ้านเนาะ ก็ไปเบิ่งกันเลยจ้าแล้วก็ พบพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าหวังว่าคลิปนี้สิมักสิชอบกันเนาะอย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลก์กดคอมเมนต์เนาะเขียนเข้ามาคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับปีนี้ก็ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่พร้อมกันเลยเนาะพี่น้องขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะมา เบิ่งปีนี้ก็จัดต้นคริสต์มาสห่างไกลโรคภัยเนาะพี่น้องโอเคพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปฉลอง เอ่อปีใหม่กับคริสต์มาสเนาะก็รอพบกันไว้ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย Merry Christmas จ้า